สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ วันนี้พาพี่เลิศสี ต้นเสา อุ้ยคันมากคันมาก ดูตาดูตา ดูดูอึ๊บบือสองสิงสองสิง องคลักษ์องคลักษ์หัวสับปะรด หัวสับปะรด หัวสับปะรดตัวใครตัวมันคึกแล้ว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  กี้กี้ ระวังกี้ระวังกี้ระวังนะ ไปแล้วไปแล้วเริ่มแล้วเริ่มคึกแล้ว น่าอ้า อ๊บ อึ๊บ อึ๊บ หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุด หยุด อ่ะอ่ะนอนลงนอนลงเบ้อบอกไงแต่ว่าบอกไงแต่ว่า เอ้ยบอกไงแต่ว่าบอกไงแต่ว่าเฮ้ยฝุ่นฝุ่นเอ้ยบอกไงบอกไงบอกไงเฮ้ยเฮ้ยคันคันคันอืออือ คันมากคันมากคันมากอือหือ อ่ะน้ำตาลออกนะน้ำตาลองคลักษ์น้ำตาลโอ้โอ้กระตุดกระตุดกระตุดโอ้น้ำตาลกระตุดเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ระวังนะน้ำตาลกับน้องฟุกระวังนะเฮ้ยเสียงอะไร โอ้ย มีการอมน้ำลายอีกนะ นอนเล่นนอนเล่น โอ้เข้ามาแต่ไหนกันเยอะแยะเลยเลิศว่า ดูนะดูนะถึงไม้แล้วถึงไม้แล้วนอนเอาไม้แล้ว เจ้าไม่เจ้าเจ้าไม่เจ้าเจ้า หักจ้อยเห็นโบนั่น ไม่แตกจ้อย ดู จะเล่นไม้พ่อแล้ว พ่อดุเอาแล้ว พ่อพ่อพ่อว่าว่าหนูทำไมพ่อ ดุให้หนูทำไมหนูอยากเล่นไม้ บ่อนเฮ้ยปุ่น เล่นช้อนอีก กดให้พ่อ เออ หยุดหัวข่อยมีแต่ขี้ตมเลยบัดนี้ ล้างทุกวัน <laughs> สั่งพี่เลิศนอน สั่งพี่เลิศนอนแต่ว่าสาม สามสิงไปวนละพุ่น พุ่น ลูกน้องพ่อใหญ่เติงพุ่นพุ่นมือหน่อย <laughs> มือหน่อยขอ <laughs> มือมือจะฟุก น้ำตาลว่าย่อม <laughs> เลียหน้าอีกแล้วซบน้ำหน้า
จะเอียนไปเรียนหรอเว้ย
<laughs> พุ่นมือหน่อยมือหน่อยพุ่นขอแน่ขอแน่ ก็
อยากจะลืมมาตัว
มีลักกี้บ่กล้าโดดขึ้นโต๊ะนัก อ่ะเลียเลียเลีย
สาร
โตใหญ่
มันหนักกับเป็นตัวเนาะ
<laughs> นี่เล่นอย่างเดียว ไอ้ พ่อขี้เกียจถู โอ้ เอามาอีกแล้วเอามาอีกแล้ว หยุดนะ หยุด เอาโอ้ หัวมีหัวหนูมีแต่แต่ขี้ดินเลยค่ะ บังเสากับบ่มิด มาโชว์ความหล่อหน่อยสิ เขาเล่นเขาเล่น เออพ่อสั่งนอน นี่ ดูดูท่าเขานอนดู แงก ขาตัวเองทำไมไม่งอล่ะ งอสิ อุ๊ยโต๊ะแตกโต๊ะแตก ถ้าไม่เจอ ก็เจอหัวสับปะรด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศลักษณ์น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ อีหยังลักสายประโคนพี่เลิศไปอีกแล้ว เพิ่นมีการขโมยสายประโคนพี่เลิศไปอีกแล้วชายอ้น นี่คันคัน โอ้ยหัวหนูล้างทุกมือค่ะแม่ เอฟ ซี ค่ะ หัวล้างก็คือเกาหลูไส้แม่ เอฟ ซี อยู่เสกไส้ใส่หนูอีกแล้วนี่ ไงนอนติงพอครับเพิ่น เอากอดข้อหอมแก้มนะกอดข้อหอมแก้มเฮ้ย กอดข้อหอมแก้ม โอ้มีความสุขแฮง พุ่น มีความสุขมีความสุข บื้อ
ตาอย่าเหลือก
อะ
ครับ ครับ
เฮ้ย เสียงตดแตกตดแตน
ตาอย่าเหลือก
จับขาขวางอในเปียงพญายเติงพุ่น เออ จะได้กล้าตด พุ่นแม่ แม่กับพ่อแม่ เส้นหน้าไม่ขึ้นเส้นหน้าไม่ขึ้นเส้นใหญ่ เส้นมันล็อก เตะฟอในแม่เนาะ เตะฟอในแม่เนาะอันนั้นเอิ้นว่าเอิ้นว่าเตะอีหลีเลย กำลังเล่นเนาะหมุนเออเอา อืมอืมเขาตีหลักตีดากแล้ววันนี้ อ่ะบ่ได้ อ่ะ บ่ได้พุ่น เออเฮ้ยเฮ้ย เออเออ มีความสุขพอนางเฝ้าปุ่น สำหรับวิดีโอนี้นุกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ